สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราแต่งตัวแบบนี้แน่นอนครับไม่ได้ไปทำงานทริปนี้เราพาครอบครัวไปเที่ยวครับไปกันหมดบ้านเลยครับที่ว่าหมดบ้านเนี่ยหมดบ้านจริงๆครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยพิเศษสุดๆพอใจออกมาเที่ยวด้วยครับปกติเราจะพาพอใจไปฝากไว้ครับแต่รอบนี้ไปด้วยจุดหมายปลายทางของพวกเรารอบนี้ไม่ได้ไกลมากนะครับก็คือสวนผึ้งนี่เองเราขับรถออกจากกรุงเทพกันมาแต่เช้าครับพอมาถึงราชบุรีเนี่ยเราก็ไม่พลาดที่จะพาพ่อกับแม่แวะร้านนี้กาแฟคนรักสวนเสร็จแล้วเราก็บึ่งขึ้นสวนผึ้งครับวันนี้เรามาพักกันที่โอโซโนรีสอร์ทที่นี่เนี่ยให้น้องหมาน้องแมวพักด้วยได้บรรยากาศในห้องนี่ก็ประมาณนี้เลยครับพอใจเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วเลยตอนแรกนึกว่ามาถึงแล้วจะกลัวๆไปหลบไปซ่อนเออพดพดเดี๋ยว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 และนี่ก็คือส่วนของห้องน้ำครับกว้างเวอร์กว้างแบบอืมกว้างไปไหมเนี่ยต้องใช้คำว่าโอโถงสุดๆไปเลยหมอนะครับรถมาจากกรุงเทพเหนื่อยๆก็คิดว่าจะนอนพักนอนเล่นกับเด็กๆเขาสักแป๊บนึงแต่ดูเหมือนว่าเด็กๆไม่อยากเล่นด้วยโดยเฉพาะพอใจวิ่งหนีป้าไปซะงั้นขอจับหน่อยนะ
ไม่ให้จับฮะ
นิวสาขับรถพามาเที่ยวงั้นเป็นพดก็ได้
พดก็ไม่ให้จับเหมือนกันป้าจะไปจับพอใจก่อนแล้วคิดลงว่าพดจะให้จับง่ายๆไม่มีทางหรอก
พอพักจนหายเหนื่อยกันแล้วเราก็ออกมาที่นี่กันครับแก่งส้มแมวบอกเลยว่าที่เนี่ยดีมากหมอมาทำงานที่สวนผึ้งเป็นสิบปีแล้วไม่เคยมาที่นี่เลยวันที่พวกเราไปเนี่ยฝนตกพรำๆนะครับอากาศก็เลยดีไม่ร้อนแถมยังเย็นๆซะด้วยนี่ครับสมาชิกบ้านเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกันเท่าไหร่ครับคือหมอเคยมาพวกแบบน้ำตกเก้าชั้นแล้วแบบ
ไหน
สีสี
คือไม่มีน้ำไงรอบนี้เราก็มาแค่แบบเออลองมาสำรวจดูละกันคือคนอื่นเล่นน้ำกันฉ่ำเนี่ยมีนกยูงด้วยพวกเราไม่ได้เตรียมชุดกันมาก็มายืนดูวิวมาถ่ายรูปกันแบบนี้ครับจริงๆเขามีเส้นทางสำรวจธรรมชาตินะครับแต่ด้วยความที่สวบ้านเราเยอะเราก็เลยแบบอ่ะเดินเท่าที่ไหวละกันแล้วก็หยุดถ่ายรูปกันตรงนั้นทีตรงนี้ทีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับพจมานเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่เชือกไว้นะโอ้โหนู่นปอมแปมแล้วส่วนพอใจนี่เขารออยู่บนรถนะครับยังไม่กล้าออกมาเดินด้วยกลัวจะปล่อยคืนธรรมชาติเอ่อคุณพี่เสื้อชมพูครับคุณจะเจ็ดสิบแล้วนะครับคุณพี่ครับนั่นน่ะคุณแม่หมอเองครับสนมากแต่ก็เข้าใจแหละที่นี่มันสวยครับมันน่าเล่นไปหมดเนี่ยไม่ได้เอาชุดมาเต็มที่ก็ได้แค่เอาขาจุ่มน้ำคือหมอก็เพลินจนลืมลูกอะครับลูกเขาอยู่กับแม่เขา
ตัวผู้เลย ตัวเบ้อเร่อเลย
ป้าเขาไปซนอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียวอะแม่เดี๋ยวพดไปตามมาให้นะเนี่ยป้าไปทำไมคนเดียวเนี่ยมันอันตรายรู้ไหมลำบากพดต้องมาตามเลย
อ่าอ่าบ่นฉ่ำแล้วไปกับปาไหมล่ะ
รออะไรล่ะป้าแม่เขาปลดเชือกไปเลย
หลังจากไปวิ่งมาหนึ่งรอบตอนลงนี่พจมานอย่างผิวไหนจะดูสิตอนขึ้นเป็นยังไงบ้าง
เฮบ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 โอ้ยง่ายมากเลยป้า
เฮ้ยไม่รอป้าหน่อยเหรอ
ไม่รอรอไม่ได้รอแล้วแรงส่งมันไม่พอ
นั่นนะครับคุณพ่อที่ห่วงว่าหมาจะขึ้นไม่ได้หมาขึ้นไปภายในอึดใจเดียวไปนั่งมองหน้าทำท่าไม่เข้าใจว่าทำไมป้าช้าจังพวกเราเนี่ยก็นั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆหามุมถ่ายรูปกันไปเพลินๆฝนตกพรำๆเบาๆฟังเสียงน้ำไหลสัมผัสอากาศเย็นๆที่ไม่ได้คาดคิดไว้ ใครมีโอกาสจะไปสวนผึ้งอย่าพลาดที่นี่ครับแก่งส้มแงวเราอยู่ที่แก่งส้มแมวกันจนเย็นเลยครับที่นี่เนี่ยห่างจากตัวอำเภอสวนผึ้งประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับหมอก็จองร้านอาหารไว้ร้านนึงเป็นร้านที่ตั้งใจจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานครับเพราะวันก่อนมาแล้วอร่อยมากสภาพพจมานเนี่ยเวลาที่ออกมาเที่ยวแล้วไม่ได้นอนกลางวันก็จะประมาณนี้ครับแต่เราก็ไม่คิดว่าพอใจเขาจะนอนด้วยหลับไปหนึ่งตื่นแล้วเราก็มาถึงร้านอาหารครับตอนแรกเราจองที่นั่ง outdoor ไว้ครับแต่ว่าฝนเนี่ยตกเสียดายต้องมานั่งข้างในเพราะว่าวิวข้างนอกอะสุดๆไปเลยที่นี่เนี่ยชื่อร้านครัวดินศิลปะนะครับร้านอยู่ตรงข้ามกับสวนผึ้งไฮแลนด์เมนูแรกปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมสาวกปลาเนื้ออ่อนอย่างแม่พจมานเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ number one ต่อไปหมูกรอบครัวดินเมนูขึ้นชื่อของร้านเลยครับอันนี้ผักกูดต้มกะทิใส่กุ้ง ยำถั่วพลูแล้วก็มีต้มยำปลาคังด้วยครับแต่ลืมถ่ายมาตัดจบดื้อๆนะครับเหนื่อยมากวันนี้